ที่ผมสอนจัดแสงเวที เราทำกันจริงๆ เราไม่ได้เรียนในคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ต้องเรียนแบบนี้ถึงจะรู้เรื่องนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยซาวแมนครับ อุ้ยซาวแมนได้รับโอกาสมาสอนการจัดแสงเวทีร่วมกับพี่จี้เป็นเลิศยอดแย้มนะครับ แล้วก็พี่ศักดิ์เดชากาวิจารนะครับ นี่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบพระคุณ Pimthonggroup จังหวัดน่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ นี่มา training นะครับ พร้อมกับพี่ๆนะครับ นี่ก็เป็นเวิร์กช็อปกัน เป็นวันสุดท้ายแล้วเราเรียน 4 วัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นวันก็เรียกว่า วันสุดท้ายแล้ว นะครับทุกวันก็จะมีเวิร์กช็อปตอนเย็นแบบนี้แหละแต่นี่คือวันสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวให้ดูห้องเรียน นะครับ นี่ตอนกลางวันเราก็เรียนที่นี่นะครับ นี่ วันสุดท้ายเราเรียนทำ พวก time code ทำกับ 3D นะครับนี่ ทุกคนก็จะ มีที่นั่งเรียนนะครับ เรียน time code ทำโปรแกรมเรียน Lighting Design นะครับ ตอนเย็นก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ ราบรื่นด้วยดีนะพี่ แต่ก็มีติดๆขัดๆนะครับ
<laughs>
ต้องเล่นให้มันคล่องนะครับ
คล่องกว่านี้นะ
แต่ก็ดีเยี่ยมเลยพี่
<laughs>
แต่ได้ความรู้เยอะแยะครับผม
ครับ นี่นะครับ บรรยากาศการเรียนนะครับ นี่น้องๆทุกวันก็จะมีเวิร์กช็อปแบบนี้นะครับ เวิร์กช็อปตอนเย็นเดี๋ยววันนี้ตั้งเสมือน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศงานเรียนนะครับ วันที่ 1เราเรียนพื้นฐานเรื่องอุปกรณ์แสงทั้งหมดนะครับ โดยพี่กี้ก็จะเล่าเรื่องอุปกรณ์แสงนะผมด้วยนะครับ อุปกรณ์แสงมีโคมชนิดอะไรบ้างนะครับ เรื่องของตำแหน่งแสงต่างๆ มีตำแหน่งไหนบ้างนะครับ แล้วก็การโฟกัสนะครับตอนเย็นมาเราก็ทำการโฟกัสแสงเนี่ยวันที่ 1นะ วันที่ 2เราเรียนเรื่อง board control ทั้งหมดพื้นฐานการใช้งานการทำ library นู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนเย็นมาแล้วก็เริ่ม programming กับพวกอุปกรณ์ automation light นะครับโปรแกรมนู่นนี่นั่นนะครับ วันที่ 3เราเรียน อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเรียน 3 มิติ เรียน Visualizer เขียนแบบใน 3 มิติ เรียนเชื่อมกับบอร์ด 3 มิตินะครับ ตกเย็นมาแล้วก็ทำเวิร์กช็อปแบบนี้อีกนะครับ เรื่องการย้อมไฟยังไงให้สวยย้อม backdrop นะครับตำแหน่งไฟนะครับ วันที่ 4นี่คือวันสุดท้ายวันสุดท้ายเรา อย่างที่พาท่านไปชมเนี่ยในห้องเรียนก็จะเรียน ทำซีนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานแสงนะครับ ทำซีนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานแสงนะครับหรือว่ามีโชว์หนึ่งโชว์ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยครับนี่ ก็จะมาตั้งเวทีกันจริงๆที่เราออกแบบกันจริงๆนะครับ ทำจริงๆไม่ใช่เรียนในคอมพิวเตอร์ ทำกันจริงๆไม่ใช่เรียนในคอมพิวเตอร์บรรยากาศทุกคนก็จะมาตั้งระบบ เข้าระบบเรื่องแอดดง address นะครับ ติดตั้งโครงสร้างทำอย่างไรระยะโครงสร้างระยะไฟ front side back ย้อมพื้นนะครับ ต่อระบบ balance load นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศจริงๆนะครับ ทุกคนทำงานเสมือนจริงนะครับได้เรียนรู้หน้างานจริงๆว่า ทำกันแบบไหนในระบบ Lighting Design นะครับ เพราะนั้น ที่ผมสอนจัดแสงเวที เราทำกันจริงๆแบบนี้เราไม่ได้เรียนในคอมพิวเตอร์อย่างเดียว เราทำกันจริงๆเราไม่ได้เรียนในคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแบ่งหน้าที่ถามนี่พี่ศักดิ์ก็มาสวัสดีครับพี่ศักดิ์ สวัสดีครับ
มาช่วยกัน มาช่วย train รุ่นใหม่
อะไรเด็กรุ่นใหม่
แล้วก็อะไรถ่ายทอดไปก็
ครับ
ครับให้เด็กรุ่นใหม่ได้ฝึก
สวัสดีครับพี่กี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ผมก็มาเนี่ย
บรรยากาศ 4 วันเป็นยังไงบ้าง
4 วันก็น้องๆตั้งใจมากครับน่าจะได้ความรู้ที่เยอะเยอะมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจารย์อุ้ยใส่ไปเยอะเลย <laughs> ลูกศิษย์อ้วกนะครับงานนี้
<laughs>
<laughs> ความรู้แบบแน่นมาก ก็ผมก็แนะแนวทางแสงอะไร
ครับ ครับครับ
พี่ศักดิ์ก็ ใส่อารมณ์มาเลย
ครับ
3 คนครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับการอบรมการจัดแสงเวทีนะครับ ผ่านไป4 วันนะครับเราเรียน พื้นฐานตั้งแต่พื้นฐานยันขั้นสูงเลยก็พี่ศักดิ์ว่าการอบรมครั้งนี้น้องๆ จะได้อะไรบ้างนะครับ
ครับ เราก็จะเน้น ในงานระบบแสง
อืม
ที่เป็นเรื่องอารมณ์
อืม
นะครับเพราะส่วนใหญ่ทุกวันนี้ เรื่องอารมณ์ การจัดแสงเนี่ยมันจะ ลดน้อยไปเพราะว่าด้วย
ครับ
ตัวอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้น แล้วก็ อุปกรณ์ที่จะเป็นดิจิตอลแบบ 100%
อืม
นะครับเราก็ได้ถ่ายทอดเรื่องเทคโนโลยี นะครับในการใช้ทั้งบอร์ด
อืม
อารมณ์ในการจัดแสงนะครับ
ครับ
แล้วก็ความสำคัญของอุปกรณ์ต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น front ไม่ว่าจะเป็น side ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ไฟ top
ครับ
กับ back หลัง
อืม
เพื่อจะให้น้องๆเนี่ยได้ไปปรับใช้ในสไตล์แต่ละคนเนาะ
อืม
ให้งานออกมาสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ก็ได้ถ่ายทอดเรื่องตัวนี้
อืม
ไปให้ตลอด
แล้วก็
ระยะเวลาเนาะที่เราถ่ายทอดให้น้องๆไปนะครับ
อืม ครับ ผมว่าสมบูรณ์นะพี่กี้ตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่พื้นฐานเลย
ก็น่าจะสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าปกติคนที่วางไฟ
อืม
เอาพื้นฐานของคนที่ ทำเป็นนะครับติดไฟติดอะไรเป็น
ครับ อืม
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าติดแล้วจะเล่นอะไรยังไง
อืม
เราก็ได้มอบ จุดที่วางครับ ไม่ได้วางแบบ ทั่วไปแบบสเปะสปาแล้ว อันนี้ก็คือมี guideline จากเราแล้วอ่ะ ไฟที่ติดทำหน้าที่อะไร
อืม
ทำ <coughs> ติดทำไมถึงติดตรงนี้อะไร ซึ่งเราก็อธิบายเทคนิคพวกนี้ไปแล้วว่าเราติดทำไมลบเงาอะไรแล้วก็ อธิบายไปแล้วความหมายของสีอะไรเงี้ย
เพราะ
สีสันที่เล่นบนเวที เพลงลักษณะเศร้าซึมเศร้าเหงาเพราะรักจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำเขาไปว่า
อืม
ก็คือเทคนิคครับ แนะนำเทคนิคเขาว่าน่าจะทำอย่างนี้ในที่ คำว่า สมควรจะ
อืม
มันแก้ไขได้ครับ สมควรจะ อยู่นี้ก็ได้อย่างนี้
อืม
กับคำว่าต้องทำถ้าอธิบายว่าสมควรจะ
อืม
เขาก็นำพวกนี้เทคนิคจากเราเนี่ยไป ปรับใช้ในงาน ต่อไปของเขาครับ
เพราะในสิ่งที่เราให้ไปเนี่ย
อืม
มัน จะไปช่วยในเรื่องหนึ่ง ทุกวันนี้ด้วยงานที่เวลามันอาจจะน้อยลง
อืม
พอน้องๆมันได้ประสบการณ์ที่เราถ่ายทอดไปให้จากตรงเนี้ย ก็จะทำให้หนึ่งทำงานง่ายขึ้น
ครับ
สองย่นระยะเวลาในการ set up
อืม
หลายๆหลายๆหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับ ทั้งตัวอุปกรณ์ทั้งเรื่องบอร์ด ที่จะได้ร่นระยะเวลาให้กระชับขึ้นทำงานได้ไวขึ้น
อืม
มีเวลาขึ้น
ครับอืม
นะครับ เพราะอย่างสมัยก่อนอุปกรณ์มันค่อนข้างจะเป็นอนาล็อก
ใช่ครับ
ในการติดตั้งจากทุกวันนี้สามเมื่อก่อนสามหลอด ทุกวันนี้อาจเป็นหลอดเดียว
อืม
3 in 1 หรือแม้กระทั่งจะเป็น
อืม
4 in 1 ไปละ
หลายๆที่รวมกัน
มันก็ทำให้งานเนี่ย มันก็ระยะเวลาการ set up มันอาจจะน้อย
ครับ
เราก็มาถ่ายทอดประสบการณ์พวกนี้
ซึ่งเ
ให้น้องไปปรับใช้กัน
ครับ
ครับ
ราผ่านสิ่งที่ยากมาครับ
อืม
มาเจออุปกรณ์ที่ง่ายขึ้น
อืม
การที่จะ บอกต่อให้น้องๆอ่ะน้องๆอาจจะง่ายขึ้น
อืม
เพราะความคิดของคนรุ่นใหม่ อาจจะดีกว่าเราครับสร้างสรรค์งานเผลอๆอาจจะดีกว่าเราอาจจะเก่งกว่าเรา
ครับ อืม
ภายภาคหน้าเราอาจจะได้มานั่งชม
อืม
lighting ที่ดีที่สุดสำหรับที่นี่นั่งเล่นก็ได้
เออ
เพราะมันช่วง
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เราก็ถึงวัยสวกัน <laughs> สองคนแล้ว
<laughs> ครับ
ก็มีบางช่วง บางตอนเราก็ต้องเกษียณครับ
ครับ
แล้วก็เลยไม่อยากให้สิ่งที่เรารู้มา หายไปครับ บอกต่ออย่างน้อยๆ ความคิดของเราก็อยู่ที่นี่แหละ
อืม
ประมาณ20 กว่าคนที่ได้ยินความคิดจากเรา
อืม
ที่นี่ครับ
น้องๆมีความตั้งใจกันมากๆนะครับมีความตั้งใจแล้วก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จในการมาถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องระบบแสงนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยทั้งผู้จัดแล้วก็ คนที่กำลัง มีเครื่อง รับงานอะไรพวกนี้งานอีเวนต์งานอะไรพวกนี้จะมองเรื่องความสำคัญ ของ ระบบแสงจะเป็นค่อนข้างจะเป็นอันดับสองเนาะ นะครับ
มัน
รายละเอียดพวกนี้มัน บางงานเนี่ยถ้างาน ซีเรียส มันก็จะ ทำให้อาจจะ ช้าอาจจะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราถ่ายทอดตรงเนี้ย ผมคิดว่างานน่าจะออกมาดีขึ้นเพราะน้องๆมีการ ให้ความสนใจ มากพอสมควรนะครับแล้วก็แต่ละคนนี่ในยุคนี้เนาะเด็กสมัยนี้ก็เก่งในเรื่อง
ใช่ครับ
เทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าเราน่าจะ ได้ lighting ที่สมบูรณ์ เยอะมากครับ
ก็โอเคนะครับ ก็คือถ้าหลักสูตรนี้ มีอยู่ 4 วันนะครับ มีอยู่ 4 วัน วันแรกเราเรียนพื้นฐานทั้งหมดเลย แล้วก็เรื่องตำแหน่งเรื่องอุปกรณ์แสงโฟกัสแสงนะครับ วันที่ 2เราเริ่มเรียนบอร์ด แล้วก็โปรแกรมพวก moving นะครับ เนี่ยวันที่ 3พี่ศักดิ์ก็จะพาย้อมยังไงให้สวย แล้ววันที่ 4 ก็จะ เป็นเรื่องของวันที่ 3 กับวันที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการ ทำสามมิตินะครับทำสามมิติอย่างไร แล้วก็โปรแกรมอย่างไรในวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เวิร์กช็อปกันนะครับโอเคนะครับถ้าท่านใด อยากเรียนจัดแสงเวทีนะครับ ก็ คลิกเข้าไปที่ Oui Sound Designer Academy ได้เลยนะครับ ที่ Facebook YouTube Instagram มีหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม